นะคะ แต่แต่ถ้าไม่ใช่พลังงานคุณก็อาจจะเป็นพลังงานของทวินเฟลมของคุณ อาการนี้ที่มันเกิดขึ้นอาจจะเกิดจากการทะเลาะมีปากเสียงถกเถียงกับคนในครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่ มีคนอีกคนที่เป็น karmic soulmate karmic relationship เนี่ย คาดหวังสิ่งใดสิ่งหนึ่งจากทวินเฟลมของคุณ ทวินเฟลมของคุณอาจจะเป็น masculine หรือ feminine ก็ได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณมีอารมณ์โกรธโดยที่เช็คแล้วมันไม่ใช่พลังงานของคุณเนี่ย นี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของเขา อารมณ์โกรธ อารมณ์ฉุนเฉียว depression หงุดหงิด อารมณ์ที่ เหมือน